วิชาชีพ พัฒนาคน พัฒนาชาติ คือหัวใจหลักของสถาบันการอาชีวศึกษาภาครัฐ หนึ่งในนั้นคือ วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร ในอดีตนับร้อยปี จังหวัดกำแพงเพชรเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าไม้ และเป็นชุมทางค้าไม้ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือตอนล่าง ก่อกำเนิดโรงเรียนช่างไม้กำแพงเพชร นับตั้งแต่นายเลื่อนสุภาภักดีเป็นครูใหญ่ เมื่อวันอังคารที่ 18 เมษายน 2482 เปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมอาชีวศึกษาตอนต้น รับนักเรียนที่จบชั้นประถมปีที่ 4 มีนักเรียนขณะนั้น 34 คน จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2503 นายสุวิทย์วงศ์พาณิชย์เป็นครูใหญ่ ได้เปิดสอนระดับอาชีวศึกษาขั้นสูง แผนกก่อสร้าง และได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนการช่างกำแพงเพชร ในปี 2518 นายสากลเอี่ยมสะอาดเป็นครูใหญ่ ได้เปิดสอนระดับมัธยมอาชีวศึกษาตอนปลาย เรียนต่ออีก1 ปี ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และในปีพ.ศ. 2519 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทคนิคกำแพงเพชร และเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2523 ยกระดับฐานะเป็นวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร โดยมีนายสงวนบุญปิยทัศน์เป็นผู้อำนวยการคนแรก ได้พัฒนาวิทยาลัยเป็นสถานศึกษาต้นแบบ Pilot Project ของกรมอาชีวศึกษาในปี 2524 ภายหลังท่านได้รับตำแหน่งรองอธิบดีกรมอาชีวศึกษา นับแต่วาระนั้น วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรได้มุ่งมั่นพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนอย่างเต็มกำลัง จนได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาเร่งรัดพัฒนาดีเด่นกลุ่มวิทยาลัยเทคนิคภาคเหนือถึง 4 สมัย ตลอดจนมีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และมีปณิธานอันมุ่งมั่นในการพัฒนาวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรให้เป็นสถาบันการศึกษาสายวิชาชีพ ที่สร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง ปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร เปิดการเรียนการสอน 3 ระดับ คือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และระดับปริญญาตรี เทคโนโลยีบัณฑิต ภายใต้การบริหารงานของดร.สถาพร โพหวี ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ด้วยวิสัยทัศน์สำคัญคือ มุ่งมั่นจัดการศึกษาวิชาชีพให้มีมาตรฐาน มีศูนย์การเรียนรู้ที่ก้าวทันเทคโนโลยี และบริการสังคมอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐานสากล ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม ปรับปรุงจุดด้อย ส่งเสริมจุดดี จุดเด่น สร้างเครือข่ายความร่วมมือ พัฒนาห้องเรียน พัฒนาสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีและนวัตกรรม ผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมที่ผ่านมาได้แก่ ด้านการแข่งขันหุ่นยนต์ ทีมหุ่นยนต์วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรได้เป็นแชมป์ระดับชาติมาแล้วหลายสมัย เป็นรองชนะเลิศ ABU Asia Robot Contest ได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น และทีมหุ่นยนต์กู้ภัยมีชื่อเสียงระดับได้รับรางวัล รองแชมป์โลกหุ่นยนต์กู้ภัยโรโบคัพ 2013 ณ ประเทศเนเธอร์แลนด์ รางวัลห้องเรียนเฉพาะทางสายอาชีพ และรางวัลสถานศึกษาพระราชทานเหล่านี้เป็นต้น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของชาวกำแพงเพชร ส่งผลให้เกิดความต้องการเรียนสายอาชีพที่เพิ่มขึ้น ดังในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนผู้เรียนมากถึง 4,285 คนวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร มีการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม ประกอบด้วย 1. มีศูนย์การเรียนรู้ของสาขาวิชา ประเมิน รับรอง สมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ ผ่านการรับรอง โดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์กรมหาชน และสถาบันทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ให้ผู้เรียนได้มีพื้นที่การเรียนรู้ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน 2. ยกระดับศูนย์บริลักษ์ไทยให้เป็นศูนย์เรียนรู้แบบบูรณาการด้านศิลปะและวัฒนธรรม ตลอดจนพัฒนานวัตกรรมต่อยอดผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ผลิตภัณฑ์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ อันเป็นการส่งเสริมอาชีพของชุมชน ส่งเสริมผู้เรียนเป็นผู้ประกอบการและประกอบธุรกิจต่อไปในอนาคต ซึ่งศูนย์บริลักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรได้ดำเนินการมากว่า 40 ปี และได้รับรางวัลทั้งในระดับภาค ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ 3. มีศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนแบบถาวร เพื่อใช้เป็นสถานที่ฝึกทักษะอาชีพ พัฒนาการบริหารจัดการของผู้เรียน บริการชุมชน ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรได้รับรางวัลระดับชาติต่อเนื่องเป็นเวลา 3 ปีติดต่อกัน 4. ได้รับรางวัลการแข่งขันทักษะในงานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพแห่งประเทศไทย ทั้งในระดับภาค ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ ทั้งนี้วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ทรงมุ่งเน้นให้การศึกษาสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน คือ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี ที่สำคัญคือการเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการในพระราชดำริ และส่งเสริมสนับสนุนวิชาประวัติศาสตร์ไทย ให้เยาวชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของแผ่นดิน คุณค่าของศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของวิถีชน อันเป็นมรดกที่แสดงถึงคุณค่าของความเป็นไทย มาตราบเท่าทุกวันนี้ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ปวงข้าพระพุทธเจ้า ชาววิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร ขอน้อมถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ จากปฐมบทของโรงเรียนช่างไม้กำแพงเพชร ในปีพ.ศ. 2482 จนถึงปีพ.ศ. 2567 คือ วาระแห่งการครบรอบ 85 ปีของวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร ทุกรอยทาง ทุกความสำเร็จของวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรจึงเปี่ยมไปด้วยเกียรติภูมิแห่งคุณค่า คุณค่าของคน คุณค่าของความรักในสถาบัน อันประกอบด้วย ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และศิษย์เก่า จากรุ่นสู่รุ่น จวบจนปัจจุบัน ในวาระแห่งการครบรอบ 85 ปีของวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร คือวันเวลาแห่งความภาคภูมิใจในคุณค่าและเกียรติภูมิของเราทุกคน และพวกเราสายเลือดของวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร ขอตั้งจิตปณิธานในอันที่จะดำรงไว้ซึ่งคุณค่าของสถาบันการศึกษาอันเป็นที่รัก สืบสาน ต่อยอด และพัฒนาวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรให้เป็นเพชรแท้ ให้ผู้ปกครองและชุมชนพึงพอใจ ผลิตนักศึกษาได้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ เป็นไปตามมาตรฐานอาชีพ มาตรฐานการอาชีวศึกษาตามกรอบคุณวุฒิการศึกษาแห่งชาติ สู่ความเป็นมาตรฐานสากล สืบต่อไปตราบนานเท่านาน 85 ปี เพชรแท้เมืองกำแพง เจิดจรัสเกียรติภูมิอันทรงค่า วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรวิวัฒนา โรจน์รุ่งฟ้า อาชีวศึกษา สถาพร